เอาอันนี้ก็ได้ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเกษตรกรน้อยด้วยธรรมะ Thailand นี้ก็พบกับบรรยากาศฝนตก ตามลายทางครับ ตามเส้นทางกลับบ้าน อ๋อพายุ พายุมาถึงจังหวัดเลยแล้ว น้ำท่วมครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำที่ท่วมฟ้าปลาที่กินดาว นี่คือเอาอาเพศเป็นหลายสาเหตุเป็นแม่นมัน ฟังเสียงฝนไปก่อนนะครับ เอาบรรยากาศฝนตก อ๋อ ระดับสี่ครับระดับสี่ อีสานฝนตกหนักแล้วอีสานบ้านเฮา โอ้ยยางกับบ่ได้กรีด ของกับบ่ได้ขาย เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง มีค่าหันค่านี่หลายอยู่ คนมีค่าหลาย ตอน เฮ็ดจังไดล่ะเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ ผู้ขายของอยู่ตลาดก็เก็บของแล้วปานนี้พุ่นน่ะเพิ่นเก็บของตลาดพุ่นน่ะเบิ่ง เปียกเบิดพุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> อ่าพุ่นน่ะฝนซาใส่พร้อม
ฝนตก
ฝนตกหยุดแล้วขอให้หยุดเถอะ เย่เย่ฝนตกหยุดแล้วขอให้ฝนหยุดน้ำที่ท่วมแล้วถ้าไม่หยุด
เอ้า เอ้า เอ้า
พ่อหนูกินอันที่ที่เอาไปโรงเรียนอ่ะ
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูซื้อเอง
ซื้อขนมนะ ขนมห้าบาทห้าบาทห้าบาท เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ รีวิวแค่นี้ครับบรรยากาศฝนตก